นี่ไซส์ดีเลยนะครับ กินจัดจริงๆนะครับหมายนี้ ปั้นเหยื่อไม่ทันนะครับ นี่ครับทีละสองเลยนะครับนี่
โอ้ตายเลย
ไซส์ก็ดีอยู่นะครับนี่
ไปเยอะ
พอได้อยู่ครับไซส์ปลาเกลือ ดูตัวต่อไปครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูนะหลังนั้นกินอีกแล้ว นี่ครับ วันนี้เบ็ดไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับนี่3 แต้มเลยครับดู สุดยอดครับ หมายนี้ถือว่าสุดยอดนะครับหมายปลานิลนะครับ ถือว่ากินจัดวัดกระจายมากเลยนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับแทบไม่ได้วางคันเบ็ดเลยครับเหยื่อลงน้ำคือกินเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับ บรรยากาศหน้าหมายวันนี้นะครับที่คลองก้นบึ้งนะครับ หน้าหมายของเรา หมายสวยนะครับ ข้างถนนเลยนะครับ กับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับก็ได้วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับวันนี้ มาอยู่กันที่ คลองก้นบึ้งนะครับที่ตำบลสองคลองฉะเชิงเทรานะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับหมายนี้ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหมายดังนะครับ วันนี้ก็สายแล้วครับ17 โมงแล้วนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าว่าจะไปคลองเจ้านะครับ ไปหมายเต็มหมดเลยครับไปถึง แถวคลองเจ้าประมาณสัก ตี 5:30นะครับ ตี 5:30จะ6 โมงนะครับ เต็มหมดทุกหมายแล้วครับไม่มีที่ลงก็เลย มาดูหมายนี้ดูก็อยากมานานแล้วครับยังไม่ได้มาสักที ก็เห็นหลายๆช่องเขามาทำคลิปนะครับ ก็มาลุ้นดูกันว่าวันนี้ จะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจไปด้วยกันครับ ส่วนพิกัดตรงนี้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับ ก็จะออกหาหมายใหม่ๆอย่างนี้มาให้ได้ชมนะครับ ก็จะอัปเดตว่าหมายตรงไหนมันเข้าก็มาดูตรงนี้ครับ ของก้นบึ้งนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับตำบลสองคลอง โอเคครับไปรับชมภาพบรรยากาศในการตกปลาวันนี้กันครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ก็เป็นลำบ่มของผมเองนะครับ ทำไว้เยอะเลยครับ ก็ จะมา เหมือนเดิมครับ มีเหยื่อเก่าที่ เหลืออยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม วันนี้จะ ใส่เป็นกะทิเพิ่มไปนะครับ แต่ตัวเหยื่อก็หอมอยู่แล้วครับมี ความหอมของกะทิอยู่แล้วนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกครับ ก็ผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะครับถ้าไม่ใส่กะทิก็ผสมน้ำ ที่หมายตกได้เลยครับง่ายๆ เทสอยู่ครับ ตัวนี้เป็นลำบ่มกะทิเอ้ย ลำบ่ม มะขวิดนะครับ เป็นหัวมะขวิด แล้วแต่หมายนะครับถ้าหมายไหนที่ น้ำไม่ไหลก็ไม่ผสม ให้มันเหนียวมากผสมมันหมาดก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดชุดแรกกันนะครับตอนนี้เป็นเวลา 7:29 7:30ก็แล้วกันนะครับ ชุดเบ็ดก็เป็นตะกร้อขนาด3 เซนนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 0.8 ตะกั่ว20 กรัมนะครับ
กินแล้วแหละกินแล้วแหละ
เนี่ยกินแล้วครับลงไปคันหนึ่งแล้ว
อยู่หรือเปล่าไม่รู้
ขามา
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ เย็นเย็น ไม่อยู่ไม่อยู่
ฝั่งนู้นกินแล้วครับ ก็ลงทิ้งไว้ฝั่งนู้นคันหนึ่งนะครับ
อ่ะ นั่นไง
มาแล้วครับท่านผู้ชมแต้มแรกนะครับไซส์สวยๆเลยครับปลานิลนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยฝั่งนู้นผมตีทิ้งไว้ฝั่งนี้คันหนึ่งเดี๋ยวนัตเตอร์จะมานะครับ สวยงามครับผม ชมตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดฝั่งนี้
กันแล้วไม่ติดเนี่ยนั่นน่ะ มันกินไปแล้ว นั่นแหละ ไปฝั่งนู้นแหละ
ที่ริมนู้นเลยนะครับ เอาปลามานั่งด้วยเขาตกประจำนะครับ
ไปริมกลางตามเลาะสิ่งเลย นั่นเนี่ยใช่ป่ะไม่รู้นะ เมื่อกี้เนี่ย อันเนี้ย ไม่ใช่น่าจะใช่เมื่อกี้มันหย่อนไปได้นั่น มันดึง
นี่ปลาตกไว้ก็มีอาการแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ พอลงเบ็ดปุ๊บก็มีอาการเลยนะครับ
นั่น เดี๋ยว
ลงเบ็ดปุ๊บก็มีอาการทุกชุดเลยนะครับ ครับส่วนเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ รับชมภาพบรรยากาศการตกปลาวันนี้ไปด้วยกันนะครับ ที่ คลองก้นบึ้งนะครับ ตำบลสองคลอง ฉะเชิงเทราครับ
ไปดูว่าว่ายังอยู่ไหม ตาโน้นอยู่นู่นตาโน้น ตาโน้น ไม่ทันหรอก
ทำเลยครับ
ไม่ทันตานั่น
นี่ครับแต้มนะครับ
ตัวเล็กไม่ทันตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย
ใช้ปลาเกลือนะครับ ไม่แต้มครับ
โอ้ย
อยู่พอดีครับ นี่ครับผม ตัวต่อไปครับ
ไม่ทันหรอก
อันนี้กินแล้วครับ กินจัดเลยนะครับลงเบ็ดได้ก็ กินรัวๆเลยนะครับ ใช้ปลาเกลือ ถ้าอยากตกปลานิลต้องมาหมายนี้นะครับ นี่ไม่แต้มครับผม กินรัวๆเลยนะครับ เอาปวดเยอะ ปวดแล้วครับ กินจัดเลยนะครับ นี่ตัวนี้กินอีกแล้ว เอาตัวนี้หลุด ไม่แต้มนะครับไซส์นี้เมื่อกี้หลุดนะครับตัวเมื่อกี้ ลงปุ๊บกินเลยนะครับไม่ต้องปั้นใหญ่นะครับหมายปลานิลต้องหมายนี้ครับสุดจัด ตอนนี้ตีกินตีกินเลยนะครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวสักพักนะเต้ยก็จะตามมาครับ นี่ตัวนี้สายหย่อนแล้ว ปลดแล้วตัวนี้ปลดแล้ว กินจัดเลยนะครับ ไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวคัดเอาครับ ตัวเล็กก็จะปล่อย เล็กก็จะปล่อยไปก่อนนะครับ คัดเอาครับ กินจัดมากนะครับ มายกยอนะครับ มีกระพงด้วยนะครับกระพงเล็ก นี่
นี่ครับสองตัวครับกระพงสองตัวครับ
สองตัวเลยครับ
แถวนี้กระพงชุมครับ
มีกระพงด้วยนะครับ
กระพงนี่ผมได้ตั้ง4ตัวแล้วมั้งกระพงนี่
ฮะ
4ตัวแล้วมั้งเดี๋ยวผมดู
นี่ครับดู ครับไซส์ยกยอ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับนี่กระพง
สุดยอดจริงๆครับ
ผมจำได้มันมี4ตัวผมจับใส่ไว้ในนี่แหละสะเพียนเยอะมากเลยนี่ปลาสะเพียนเยอะมากเลยผมได้เยอะมากเลยกระพงนี่อีกตัวหนึ่ง นี่นะผมได้กระพงเยอะแยะเลย
อ๋อ
นี่ไง ประมาณ4ตัวนี้ตัวนี้
โอ้
ถ้าช่วงถ้าน้ำมันกำลังตอนนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะ
พงเยอะนะครับ
เหมือนจะหลุดมาจากบ่อหรือยังไงไม่รู้นะแต่ถ้าช่วงหลังจากนี้ไปตัวมันจะใหญ่มากเลยนะนี่ตัวหนึ่งเห็นไหม
นี่
เหมือนปลามันจะหลุดมาจากบ่อเนี่ย
สี่ตัวแล้วครับกระพง
4-5 ตัว เนี่ยนะมันเยอะมากเลยถ้าหลังจากนี้นะโอ้ยเดี๋ยวมาตีเหยื่อปลอมจะได้เยอะมากนี่ตัวกำลังสวยเลยเนี่ย
สวยงามครับ ที่จะปลอม
จ้ะตีเหยื่อปลอมเนี่ยมันกินดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก่อนยกมาจะได้อย่างนี้เลยนะ
เข้าท่า ดูไซส์
ตัวใหญ่ๆหลังจากนี้ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะเก็บไป
โอ้ยกยอนะครับ
แบบ มันเยอะ
มันเยอะ
เดี๋ยวเอาลองยกดู
ทำลายระบบนิเวศ เอายกอีกที่
ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็วืดถ้าได้ก็ได้ เนี่ยยกไม่มีอะไรดูเวิร์บ ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ไม่ได้อย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรมีการเหมือน
ครับ มัน
โอเคครับผม
ครับ ท่านผู้ชม เอ้าหลุดไปตัวนึง อีติดสองครับ นี่มาอีกแต้มนะครับกินจัดวัดกระจายเลยนะครับหมายนี้ สุดยอดจริงๆ แรกนะครับ ใช้ดีอยู่นะครับ กี้ไม่ได้กดถ่ายนะครับมันกินจัด เดี๋ยวค่อยทยอยถ่ายไปนะครับ ลงเป็นกินลงเป็นกินเลยแล้วนะครับเต้ยลงข้างๆนะครับ ลงตรงนี้ครับ ไอเต้ยสายฮานะครับมาแล้ว
ตกแล้วครับ
นี่ฝั่งนี้กินอีกแล้วครับนี่ กินจัดนะครับ
เอาไม่ทันเลยครับ
กินจัดจริงๆนะครับหมายนี้ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยครับ นี่ครับทีละสองเลยนะครับนี่
โอ้ตายเลย
ไซส์ก็ดีอยู่นะครับนี่ 4 นิ้ว
สายเค็ม
พอได้อยู่ครับไซส์ปลาเกลือ ตัวต่อไปครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูนะหลังนั้นกินอีกแล้ว
ปลากินได้หรือไม่บน
นี่ครับ
โอ้หมดทาน
ตัวนี้เบ็ดไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับนี่3 แต้มเลยครับดู
เอาอยู่บนนี้
สุดยอดครับ นี่ไซส์ดีเลยนะครับ นี่ไซส์ได้ครับ
นักบอก
โอ้ย อายุก็หนักเนี่ย ครับท่านผู้ชม3 แต้มนะครับ ตีกระทง สุดยอดครับ กินทีละ3เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่า มันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับนี่ครับปั้นเหยื่อเท่าหัวโป่งเท่าหัวไม่มือนะครับ เดี๋ยวลงน้ำแล้วครับ ตัวนี้ เบ็ดเอาลงน้ำไม่ได้เลยครับ ลงกินลงกินนะครับ
จะลงน้ำไม่ได้นะครับ กินเลยให้หน่อยไหม กินเลยเมื่อกี้
โดนแล้วครับ ใช้เวลากี่นาทีครับ ดูครับมาแล้ว โดยประมาณสักประมาณ1 นาทีนะครับตีเบ็ดลง กินเลยครับสุดยอดครับ
โอ้วางโทรศัพท์เลย มาได้คลิปซ้ำ
วุ่นวาย
โอ้ได้สองตัวพอดีเลยว่ะรุดไปตัวหนึ่งครับ
กองแล้วกองแล้วไป กินจัดวัดกระจายครับ
สองตัวหลุดตัวหนึ่งครับเมื่อกี้โอ้
เฮ้ย
คลิปมาท่านไหนตาซ้ำ
ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้พี่ใบกับพี่วัดมาเสริมทัพนะครับ จัดวัดกระจาย
ครับถูกโจมตีครับ
วัดเอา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 
เป็นพวกคือไรแต่ละปนี้ โอ้เอาเหยื่อมาจุ่มถุงนี่เนาะ
เก็บพันเดียวพอแล้ว
เออ
ออกปลาไงคน
เจ้าชายขอไงอันนึงมันวะ
เฮ้ย เบอร์12เลยเหรอ
เก่า
ฮะ
เอาอีกแล้วไผ่กินแล้ว
เฮ้ยสร้างมัน บ่ซีเรียส นี่ก็ใหญ่หรอมั้ง
เอาไอ้ไหนกูบอกเลย
ไงบ่
พี่ปัดเอาผ้าไปแล้วนั่นน่ะ
แม็ก
นั่นพันป่าที่หลอกของไผ่น่ะ
ซ้ำนี่พ่อมั้ง ใหญ่บ่เนี่ย ยังน้อยอยู่บ่
เอาเดี๋ยวมึงสองพันนี่ดึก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 นี่
เฮ้ยสร้างมัน
อ๋อแต่ละปลามันอดอยากมานานแล้วเดี๋ยวปลามันนั่น
เดี๋ยวมันอีกวัน
นะครับ
แต่ได้มีสายไฟไอ้นี่ของเขาเนาะไอ้สัญญาณไอ้คนเนาะ
มันติด
เออเจอเบอร์นี้
กำตกปลา เอากดแล้ว
ดึงจนขาดดึงเลยสองคัน
โอ้ยปลาตะเพียนโอ้ได้แล้วตะเพียน ปลาแตก
มากำตกปลา
มา จะคือบ่เบอร์12 12ดีว่ะ12 11ว่ะ ผมยังไงอยู่ว่ะ
เฮ้ยอันนั้นเด้ออันนั้นกุ้งเลย กุ้งย่างก็กุ้ง
ทิมเบิดแล้วว่าสัตว์
เป็นเอามัน
เอา
ไม่เป็นไร
น้ำกิน
มาเป็นตัวเลยนะ ตัว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถือว่า หมายนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ หมายปลานิลนะครับ ถือว่ากินจัดวัดกระจายมากเลยนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ แทบไม่ได้วางคันเบ็ดเลยครับเหยื่อลงน้ำคือกินเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับ ที่คอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับ จะพยายามหาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับปลารวม ตกเบ็ด2คันนะครับ มันเอาลงได้แค่นี้ครับช่วงเช้ากินคันเดียวนะครับถือว่ากินกระจายนะครับไซส์ปลาเกลือนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดผ่านนะครับ หมายนี้ ถ้าอยากมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึง วันนี้ก็ล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ